สนับสนุนโดยใหม่ Smooth E White Baby Face Cream.
ตีฆ้องร้องข่าว
ร้องข่าวช่วงที่สองแล้วนะคะก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวต่างๆนะคะ
ครับ
วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยค่ะ
ไฟแรงจังเลยอะผิวพรรณคุณโดนไฟบ่อยมาก
ค่ะ โอ้ย
ไม่ได้
เลยอะกลัว
ไม่ต้องห่วง
ร้อน
ดำอะ
บุโกะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยค่ะ
ยังไงหรอพี่ด้
ค่ะ
วันนี้มีเอ่อมีเรื่องของความเครียดมีผลกับผิวหน้าเรามาฝากบุโกะเครียดหรือเปล่า
า อ๋อเครียดมากช่วงเนี้ย
ความเครียดมีผลต่อผิวหนังของเราโดยเฉพาะใบหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าความเครียดเนี่ย
อันนี้เธอตบหน้าฉันจ้ะ
ส่งผลยังไงรู้ไหม
เอาดูจับดูจับดู
ยังไงคะพี่ดาด้า
ส่งผลยังไงต่อร่างกายรู้ไหมคะ
ดาด้า เน่ตบหน้าฉันนะเมื่อกี้เนี่ย
จับดู จับดูนี่ไงว่าหย่อนหรือเปล่า
อันนี้มันไม่ใช่จับแล้วมันตบแล้ว
อ๋อเหรอ
เบาๆสิคะคุณหน้าฉันบางๆอยู่ด้วยนะ
โอ๊ยบางเลยล่ะหนาจะตาย
อ่ะต่อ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 
อ่ะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง ส่งผลต่อระบบร่างกาย เช่นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนได้นะคะ เพราะว่าใบหน้าเนี่ยเวลาเครียดจะสังเกตว่าใครที่เครียดใบหน้าจะไม่ค่อยใส
ค่ะ
ค่ะ
มันจะหมองคล้ำประมาณนี้ดูไม่สดใสแล้วก็จะดูแก่
เออ
ไม่ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่าละเลยในการดูแลผิวหน้าทำจิตใจให้แจ่มใสเราต้องเริ่มดูแลจากภายในก่อน
อืม
แล้วก็หาบำรุงครีมของเราครีมบำรุงเนี่ยให้เหมาะสมกับผิวหน้าของเราด้วยนะคะอย่าง Smooth E White Baby Face Cream นั่นเอง
ถูก ค่ะ เลิศ
มีส่วนผสมจากเมลาไวท์นะคะ ก็จะช่วยคืนความสมดุลของการสร้างเม็ดสีเมลานินเนี่ยนะคะ ให้กลับมาทำงานแบบเป็นปกติ ผิวของคุณก็จะค่อยๆ
ค่ะ
ขาวกระจ่างใสขึ้น
อืม
อย่างปลอดภัยด้วยนะคะและเพิ่มประสิทธิภาพเนื้อครีมด้วยระบบแบบ
ค่ะ
เอ็ม อี เอส คือ Multi Emulsion Multi Layer Emulsion System
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเนื้อครีมค่ะจะค่อยๆ ซึมเข้าสู่ผิวถึงชั้นในสุดเลยทำให้ใช้อย่างต่อเนื่องก็จะได้ผลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เนื้อครีมอื่นเนี่ยทั่วๆไปทำไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ด้วยระบบเอส
อืม
อาร์ เอฟ สิบห้า
ค่ะ
หมายถึงเป็น Sun Reflection Factor ใช้ระบบหลักการของการสะท้อน
อือหือ
คือแสงแดดแสงแดดหรือว่าในสตูเนี่ยบางที
แล้วก็สาระออกไปอะเหรอ
อืม
แสงมันแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมมติเราใช้ Smooth E White Baby Face Cream ใช่ไหมคะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
แสงมาถึงปุ๊บ
สะท้อนออกไปเลย
สะท้อนไปเลย
สะท้อนกลับทันที
คุณพระคุณเจ้า
อย่ามาอย่ามาแสงแดดอย่าม
จริง
เพิ่งเคยได้ยินไง
า
จริงดีมาก
อืม
ๆ เพราะฉะนั้นก็จะปกป้องในเรื่องของรอยหมองคล้ำต่างๆ
ค่ะ
ฝ้ากระแบบนี้ค่ะ สามารถปกป้องได้นะคะ
ค่ะ
หาซื้อได้แล้วนะคะสำหรับ Smooth E White Baby Face Cream นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ เป็น gift set จาก Smooth E White Baby Face Cream มูลค่า หกร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
คำถามของเราถามว่า Smooth E White Baby Face Cream มีส่วนผสมของอะไร
หนึ่ง
เมลาไวท์
สอง
เมลาครีม
ส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ห้า ค่ะ
กติกาเดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะสำหรับใครที่ส่งเอส
ง่ายๆค่ะ
เอ็ม เอส มาแล้วตอบถูกนะคะทีมงานติดต่อกลับไปเพื่อรับของรางวัลเนี่ยของเป็น gift set จาก Smooth E ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณจะต้องนำมายืนยันก็คือเป็นใบเสร็จของ Smooth E ชนิดใดก็ได้
ค่ะ
จะส่งแฟกซ์มายืนยัน หรือจะเป็น
อืม
เอ็ม เอส มายืนยัน หรือส่งอีเมลยืนยันมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันศุกร์เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันว่าใครจะได้รับ
อือหือ
gift set ไปนะคะ
ได
ก็ได้ค่ะ
้สิ นะฮะก็ก็เล่นทุกๆวันนั่นแหละแต่พอวันศุกร์เราก็จะแรนดอมหาผู้ชนะ
อ่ะค่ะ
ใช่แล้ว
นะคะ
นะคะคุณผู้
ค่ะ
นะคะ
ชมค่ะ
เข้าข่าวแรกกันเลยดีกว่านะ
อืม
ค่
ได้ค่ะ
คะ
ะ
รับหน้าที่โดยเอค่ะ ช่วงนี้เป็นข่าวแปลกๆนะคะสำหรับข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชายดีกว่า
อ๋อเหรอยังไงอ่ะ
ยังไงคะ
เพราะว่าเมืองแห่งนี้มีแบบว่าสาวๆนี่นะคะ มาใส่ชุดบิกินี่
อ๋อฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
โอ้โห
เปลือย
บุโกะบอกโอ๊ยตายเบื่อ
สำหรับท่านผู้ชาย
ถ้าบุโกะถ้าไปติดเกาะที่นี่ทำไง
ฉันฆ่าตัวตายจ้ะ
จริงเหรอ
ฉันคงไม่อยู่
<laughs> ฉันว่าเธอต้องใส่บิกินี่ด้วย
แต่มีตากล้องไปด้วยนะ
ตะกล้องหล่อหรือเปล่า
ตะตะกล้องผู้ชายด้วย
หน้าเหมือนโดมเหรอ
ฮะ
หน้าเหมือนโดมเหรอ
ไม่ได้หน้าเหมือนเดิมแต่ว่าใส่เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันถ่ายรูปอยู่
แบบ undercut เหรอชุดว่าย
อืม
เป็นเป็นจีสติงเลย
น้ำ อ๋อฉันอยู่ก็ได้อยู่เพื่อตากล้องนะจริงๆไม่อยู่เพื่อใครหรอก
<laughs> ใส่กลับด้วยนะเพราะใส่หลายวันแล้วก็
พอเธอจะเห็นภาพหมดแล้วป่านเนี้ย
เอาล่ะ
อ่ะต่อสิยังไงคะคุณ
เห็นภาพเลย นี่เขาบอกว่าชาอ่าสาวชาวออสซี่นะคะ นับร้อยเลยทำใส่บิกินี่ทำลายสถิสถิติโลก
ค่ะ ค่ะ
เออ
เราจะพาไปนี่เลยค่ะชายหาด
ที่ซิดนีย์เหรอ
ไม่ใช่ที่ออสเตรเลีย
อ่าที่ออสเตรอ๋อ
นะคะ
ที่เมืองอะไรล่ะก็ซิดนีย์ก็อยู่ออสเตรเลีย
ซิดนีย์ก็ออสเตรเลียเอ๋
เอ๊ะเอ๊ะตื่นแล้วเอ๊ะ
ซิดนีย์เหรอเหรอออสเตรเลีย
เขาล้อเล่นเขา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 ลองดูเฉยๆว่าแบบว่าเขาจะฟังหรือเปล่า
ที่ไหนเหรอคุณ
ที่หาดเซิร์ฟฟอร์ดพาราไดซ์
เออ เออ
เมืองโกลด์โคสต์
ค่ะ อ๋อเมืองโกโคสโก
อ๋อไม่ใช่ซิดนีย์
เออเมืองโกลด์โคสต์นะ
โคส
เออ
คะเมื่อเพราะตอนนี้นะ หาดที่นี่นะ เต็มไปด้วยแบบว่าสาวๆ เต็มไปด้วยแบบใส่
บิกินี่
สาวๆใส่บิกินี่
ค่ะ
อืม
นะคะมีแบบว่าสาวๆออสเตรเลียมากถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน พร้อมใจกันใส่ชุดบิกินี่มาอวดหุ่นสวยนะคะ
ดีแล้วเนี่ยที่ดีนะเนี่ยที่ข่าวนี้ไม่ให้ฉันอ่านฉันคงอ่านไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
บุโกะก็จะอ่านประมาณเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ก็ที่เนี่ยโกโคสอ่ะเขามีรวมรวม
อะไรอ่ะ นี่เนี่ยเออที่ อืม
อืม
สถิติเออ
เนี่ยใส่เสื้อผ้าใส่บิกินี่เต็มเลยจบค่ะ
จบข่าว
อ่า
ตากล้องก็ชอบสิข่าวอย่างเงี้ย
และ และเนี่ยเขาได้
เออตื่นเลยนะตะกล้องเราตื่นนะ
เมื่อกี้เห็นจะหลับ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 อยู่ตื่นเลยนะจ๊
เอ
เมื่อกี้
ะ
อ
ยังจะหลับอยู่เลยแหม เห็นภาพแล้วตื่นตาสว่างเชียร์เขาได้
ตื่น
เออ
ทำลายสถิติการใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซมากที่สุดในโลกไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
รับรองโดย Guinness World Record ไปแล้วนะคะ
อืม
และนี่นะคะก็ทำให้แบบว่าคนมางานนี้แบบเยอะมาก
อืม
รวมทั้งมีคนอยากจะมาถ่ายรูปแบบเยอะมากเหมือนกัน
อือ
ค่ะ
นะคะ
หือ
อ่าเขาทำลายสถิติของเดิมเนี่ยจำนวนสามร้อยสามสิบเอ็ด
เท่าไหร่
คนไปแล้ว
ครั้งนี้เท่าไหร่นะสาม
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อย
คน
อ๋อ
แล้วคนที่ไปเนี่ยมีอายุระหว่าง สิบห้า ถึง หกสิบห้า ปีที่ใส่ชุดบิกินี่นะ
อื
อ๋อ
มก็ใส่กันเยอะแยะไอ้เนาะทุก
อืม
ค่ะ
อายุช่วงอายุนะ
เราอยากไปดูสักแบบว่า
ใช่
ยี่สิบ ต้นๆใส่บิกินี่
อืม
เพราะเราเพราะเราก็สามารถใส่ได้
เอาอยากดูก็ไปเถอะ
เอ
เออเออเออใช่ใช่
อ ร่วมด้วยร่วมด้วย
วัยพวกเรา
นะ
เอ๋
เออ
ฮะ
ไปเขาเขาเอาให้เสื้อกล้ามไม่ใส่นะจ๊ะเพราะว่าใส่
ป้าบอกไว้พวกเรา
วัยพวกเรายี่สิบกว่ายี่สิบต้นต้น
ก็ใช่ไงเอ๋ไว้พวกเรา ที่ต้องเข้าข้างไม่ได้หน่อย
ใช่
ก็ได้
นะเออ เพราะว่าเราก็จากหมอเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฉันเป็นขี้อยู่คนเดียวอ่ะ
อ่ะยังไงจ๊ะเธอ
ผู้ ผู้อำนวยการเขามีออกมาบอกว่านะคะสถิติโลกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะทำให้ทำให้ชื่อของเมืองโกลด์โคสต์เนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักทั่วโลกเลย
จ้ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่นะเป็นเมืองที่สวยงามนะคะ อากาศดีมากมี
อืม
อืม
ผู้คนนับพันๆคือเดินทางมาที่เมืองนี้นะคะ
ใช่
เพื่อเป็นสักขีพยานการทำลายสถิติโลก ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับเมืองนี้เลย
ค่ะ แต่โกโคสเขาเขาดังในเรื่องของทะเลอยู่แล้ว
ทะเล
อืม
ถ้าไปเที่ยวทะเลทะเลสวยมากวิวดี
สวย ใช่ อากาศก็ดีนะคะ
อืม
พูดเราก็อยากไปเนาะ
อ่ะ
น่าไป
อ่ะถ้าอยากไปก็ไปเลยก็ได้นะ
นี่ไงไปตอนที่เขาประกวดไอเนี่ย รวมรวมบิกินี่ไป
ฉันไม่ไปฉันไม่ไป
ไม่
อืม
ฉันไม่ชอบ
ไปเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าเขามีผ่านมาแล้วมีว่า
คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาฉันไปซิดนีย์ฉันสบายใจมาก
นี่แต่ถ้าบุโกะไปตอนที่เขาไปงานเนี้ย
ฉันไปอ่าวบอนไดมาเลิศเลิศนะฮะ
บุโกะไปงานตอนที่แบบสาวๆบิกินี่แล้วบุโกะไปเนี่ย
เออ
อืม
คนก็ประกาศเลยนะ
ว่า
พยูนพยูน
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเกิดฉันจูงมือเธอไปด้วยนะเขาก็ประกาศนะจ๊ะ
ประกาศว่า
ตุ่นมาจะตุ่นมาจ้า
ไม่ถ้าเขามาดูฉันก็ดำทรายหนีได้
นึกว่า โอ้จะมา
เธอติดอยู่บนหาดอยู่คนเดียว
ฉันก็จะว่ายน้ำหนี
เหรอฉันฉันก็จะสวยๆใส่บิกินี่เดิน
มา
เอกกลับบ้านอยู่เมืองไทย
ไปเดินมา
อ่ะอยู่อยู่เมืองไทยก่อน
เอก
อ๋อเหรอ
อยู่เมืองไทยยังไงต่อจ้ายังไงต่อ
อ่าเนี้ยแหละมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณกระปุก ดอทคอม ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่ะ ในช่วงที่สองค่ะ ต้องขอบคุณด้วยสำหรับ Smooth E White Baby Face Cream นะคะ เนียนขาวอย่างปลอดภัย พัฒนาตามคำแนะนำของแพทย์ผิวหนังค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราช่วงที่สามต่อเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ Smooth E White Baby Face Cream.
ตีของช่วงที่สาม